ในในหน้าสมจิตนะ
โอเคครับ
สมเจต
จ้า
ถ้าคุณเขียนภาษาไทยได้ถูกต้อง ผมมีเงินรางวัลให้คุณ อ่ะ คุณลองเขียนคำว่า หีบวม ให้ผมดูหน่อย
หีบวมหีบวม
อ่ะเขียนเลยคุณคุณคุณไม่ต้องพูด
นี่คือ
ให้คุณเขียนไม่คุณไม่ต้องพูด
ก็ไม่ไม่ก็
ผมให้คุณเขียน
ติดก็ไม่ติดอ่ะ
อ่า คุณไม่คุณ ผมให้คุณเขียน คุณไม่ต้องพูด
เขียนตัวนี้เหรอเอานี่เหรอ
อ่า
หีบวม
เออ คุณไม่ต้องพูด ให้คุณเขียน
เดี๋ยวไปตามนี้นะ
อ่า อ่า เมื่อกี้ผมบอกว่า ผมให้สมจิตเขียนคำว่า
นี่ค่ะ
หีบวม ถ้าคุณเขียนถูก ผมจะให้คุณเท่าไหร่
ไม่รู้
ห้าร้อยพอ
อืม
อ่า คุณคุณเขียนเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่าสะกดให้ทุกคนฟังหน่อย หันหันหน้าหันหันหันหน้าเข้ากล้อง
อ๋อ
อันกระดาษ
หันกระดาษเข้ากล้อง
อารมณ์นะ
นี่ อ่าอ่า
เอา
คุณอ่าคุณมอง อ่าคุณสะกดเลย
หออีฮีฮีบอหีบวอมอบอวม
อันนี้อ่านว่า
หีบวม
ไม่ใช่
เอาเอาอะ
หีบวมเขียนแบบนี้ อ่าคุณดูผม
อ่าอารู้เออ
อ่า คุณทะลึ่งว่า
ไป
หีบวมก็เขียนไม่ได้ทุกคน
คุณยังจิตตรวจ
นี่
สะกดให้ดูไหมเออ
นี่เนี่ยหีบ แล้วก็วม นี่อ่านว่า
ไม่ถ้าสะกดแล้ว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 อ่านแล้วก็คิดว่าวอรอมอวมปุ๊บอันนี้
ไม่ใช่ คุณดู
ก็ไอ้แปลว่าเหมือนกันไหม
ไม่ ผมจิตดู
กูไม่ออกไปขวาเลย
คุณดู
อ่ะ
หีบวมมันต้องเว้นวรรคของคุณไม่เว้นวรรคมันอ่านว่าอะไร
อ่านว่าหีบวงอืม
อ่ะคุณสะกดทีละตัว
ก็อ่านของเราแล้วกันแล้วนะ
มันจะเหมือนกันได้ไงอ่ะ
เอาของเจ้าถูกเจ้าก็อ่านของเจ้าสิของคนไม่ถูกก็อ่านแบบเนี้ย
ของเจ้าอ่านว่าอะไร
ไม่ได้ของคนไม่ไม่ใช่เขาอ่านไม่ได้เพราะเขาเขียนไม่ถูกเจ้าของ
อ่ะ
อ่านอ่านของลุงดีกว่าที่ลุงเขียนว่าหีบม
คุณสะกดทีละตัว
ไม่ได้มันเขียนมันมันเขียนไม่ถูกแต่ว่า
อ่ะ แล้วคุณเขียนว่าอะไร
เอาลบเขียนใหม่ใช่
ไม่ คุณเขียนว่าอะไร
ก็เป็นหีบอหีบม
เอ้า แล้วผม
หีบอสิบสอง
ผมให้คุณเขียนว่าอะไร
หีบูหีบม
แล้วคุณเขียนว่า
เขียนไม่ถูก แล้วของลุงก็เขียนใหม่เขียนไม่ถูกลุงก็ต้องเขียนใหม่
นี่หีบวมคือมันมันมันเขียนแบบนี้สมจิต
ก็ถามเขาก่อนแล้วเขาไม่กูเขียนนะหีบวมนี่คือว่าลักษณะนี้มันต้องวอรอมอวมปุ๊บถ้ากะลันนี่ไม่ต้องใส่รอเรือกะลันไหมบอกะลันไหมตรงกลางอ่ะ
แต่คุณเขียนคำว่าอะไร
ก็เขียนให้ดูใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้ก็ยังวอรอกะลันมอมอวมปุ๊บหีบไหมปุ๊บ
ไม่เมื่อกี้ผมบอกว่า
หิว เหมือน
ไม่ใช่ คุณเขียนอะไรนะคุณเขียนอะไร
เออ เขียนไม่ถูก
แล้วคุณเขียนว่าอะไร
ผิด
คุณต้องระกดทีละคำด้วยอ่ะ
หอบอวมอ
ไม่ใช่ การสะกดอักขระคือหอหีบ
ไม่ใช่ รอเรือกลางกะลันไหมบมไม่ใช่ไอ้ก็คงเขียนให้ดูก่อน
นี่ไงครับ
มึงมาดูพวกมาดูตัวกันไหมอืม
หอ หีบสระอีบอใบไม้
ไม่เออนี่ไม่ต้องอย่างนี้
หีบ วม
บอ
วม
มันต้องบอรอ
อืม
มอ
โอ้ย
ปุ๊บ
โยเอ็งเถียงกันมาดูมัน ให้มันเขียนหีบวมมันเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ
หอ รอมอวอวมปุ๊บวมไหมวมมอม้าไหมอืม
ไม่อ่านอันนี้ให้ฟังอ่านอันนี้อ่าน
ลมลม
อันอันอันนี้ที่อันนี้ที่แกเขียนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
ไม่ไม่ไม่ นี่นี่กูจะเขียนให้ใหม่มึงอย่าเพิ่งนี่เอามานี่มานี่ลองเขียนดูเราเราเราไม่ต้องอ่านไม่เราก็เปิด
มันเขียนทั้งวันเลยวันเนี้ย
อืม
หอหีบวอรอมออ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ขีดเขียนผิด
อืมไม่เป็นไรเพราะว่านะอ๋อนี่เราก็จะกลับผิดตรงทางอื่น
ยังไงก็ผิด นี่คำเนี้ย ถูกแต่ว่า
อืมอันนี้หีบวม อันนี้อันอันนี้หีหีหีทน <laughs> นี่หีบวมเนี่ยจังบอรอกระลันตรงกลางรอเรือรอเรือสมจิตวิกรัน
ไหนดูนี่
บัตรก็ไม่รอ
เออเขียนหีบวมเขียนอะไร
ไม่ต้องไปบอกแล้วน้องว่า
อืม สะกดให้ฟังอีกรอบ
หอรอมอวอ
อะไรหอรอมอ
มุม
มั่วแล้ว
อ้าวมึงเขียนได้ที่ไหนเรื่องนี้เขาใช้ที่ไหนอะ
หีบ หีบก็สระอีบอใบไม้ก็หีบแล้ว
มันเถียงมันเถียงสุวังเนี่ยมันเถียง
วอมอก็วมแล้ว
กูกูเขียนถูกแต่มึงไปเรียนใหม่ซะคำนี้มันเป็นการัน
ไหนไหนอันไหนเขียนถูก
เนี่ยวอรอเรือตรงกลางแล้วการันใส่ตรงกลางรอเรือไหม
มันอ่านเป็นคำที่ไหนละคำเนี้ย
มึงไม่ถ่ายมึงไม่ต้องอ่านนะอืมไม่ต้องปวดปวดออก
เนี่ย มันมีที่ไหนวะรอเรือกระลันตรงกลางน่ะ
แล้วมึงถ่ายรูปทำไมไม่ใช่
ไม่ใช่ผิด
อืมห้องสองห้องสามห้องสี่มึงคิดดีๆ
ให้เขียนใหม่ เขียนใหม่อีกรอบ
เขียนได้ไงกูก็เบาเขียนเหมือนกัน
ผิด อันนี้ยังไงก็ผิด
ถูกแล้ว
สะกดใหม่
แต่หน้าตายังไม่ใช่
อ่ะเขียนตามเดี๋ยวผมบอก
อ่าสะกดไม่ได้
อ่ะเขียนนี่เดี๋ยวผมบอก ถูกแน่
ถ้าเขาเล่นแบบเล่นๆก็หอรอมอวม
หอหีบ ลองเขียนดิลองเขียนดิลองเขียนลองเขียนดู
ก็นี่หอหี
อ่ะเขียนตามผมว่าลองเขียนเลยว่าของผมถูกไหมหอหีบสระอี
หอหี หอหีบวมอีก
ไม่ใช่
บวม
บอใบไม้
ไม่ไม่
เออวอแหวน
หีบนี่มันหีบใบไม้เหรอ
อืม
หีบใบไม้
หีบก็บอใบไม้วอแหวน
แล้วก็วอแหวน
อืม
เอ่อมอมะ
รอลิงอะ
มาม้า
มอม้า
เออ
บอกรัน
อ่าแค่นี้
เออ
หีบวมอ่ะ
วมมันไม่ใช่บอกรันเหรอ
เออแต่นี่แกเขียนอ้าวแกแกเขียนผิดอีกแล้วเนี่ย เนี่ย
กูเจ็บบอกอะไรมึง
เขียน ผิด ไอ้เขียนหีบ
ก็หอมอวอมอเนี่ยก็กรันดีกว่า
นี่มันต้องแยกแบบนี้ดินี่มันต้องแยกแบบนี้เนี่ย
เอากูพูดถึงชื่อ
นี่ วม
วมก็วอลวอแหวนสอง
วอแหวนมอม้าก็วมแล้ว
ถ้า เออวอแหวนแล้วก็ปิดท้ายด้วยวอแหวนกรันไหมต้องใส่ตรงกลาง
วอแหวนมอม้า
อืมดดดดดคอมปุ๊บนี่ถูกแล้ววอมอวอปุ๊บกรันปุ๊บวมจุดต่อต่ออย่างนี้
อ่ะอ่านให้ฟังนะ อ่านให้ฟังก่อน
ก็วมไง
อ่านเต็มเต็ม
หีบวมวอมอวอวมปุ๊บเจ้าผมจะว่าวม
ไม่ใช่ที่ไหนล่ะ
อันนี้แต่ว่านี่ปุ๊บรู้สึกเสียมอกรันอ่ะ
ไม่ได้
มอกระจายไม่ได้ก็จะเพิ่มไม่ได้
มันจะกันลันได้ไง
มันก็มอนดิ
หีบวม
ถ้าไม่ใส่กันลันมึงจะไปเรียนใหม่ได้ไหมพวกสระอะสระแอะ
อ่ะเขียนเขียนเขียนชื่อแก
สระแอะ
เขียนชื่อนามสกุลนะ
ดิเราเขียนชื่อแกดิถูกไหมชื่อแกนามสกุล
อืมจิต
อืม
ไก่เลาะ
ไหนดูดิ
อืมอืม
นี่อะไร
ปากกานี่เขียนให้ดู
โรคจิตอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
โรคจิต
โรคจิต
คนอะไรชื่อโรคจิต
อืม
แต่สีทองก็มีการ
อืมเก่ง
อ่าเออ
ตกใจ
อืม
โรคจิต
โรคจิต
อืม
เอาเว้ย
ถอยเลย
ลุงป่าเอาเคเอฟซีมาพูดแล้วป่ะ
อ๋อเนี่ยแกชื่อสมจิต
เออ
กูแข็งถูกว่าไปมึงบอกอ่ะ
เวชเหรอ ผิดยังไงก็ผิดของแกของเนี่ยเนี่ยคือคำที่แกเขียนผิด
อืม ไม่ใช่ เป็นคำสะกด
ผิดผิด
นี่ไงวอกำลังเขียนไม่ผิดมึงเขียนดูดิ
อืม
นะ
อืม
วอรอมอวอผมสามสี่ตัวนั่นเขียนเอาเขียนดู
ที่เขียนถูกมันต้องเป็นแบบนี้ หอหีบสระอีบอใบไม้
รอมอ วอม นี่ นี่วมวอรอมอวอแล้วก็กำลังวมปุ๊บแล้วก็ใส่
วอแหวน มอม้า เนี่ยหีบ เนี่ยหีบวม
อะไรไม่รู้อะไรต่อต่อปุ๊บวอแหวนล้อเรือมอหมาวอแหวนเนี่ยกะลันนี่วม
อ่ะ ถืออ่ะ
หีบนี่ก็หออีบอหีบนี่
หอหีบบอหีบ
เออบอกอย่างก็ที่ประมาณ
สมจิตแกทะลึ่งว่ะ
อืม
แกทะลึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่วอรอรอวักเลย
เออเออวอเหรอวะ
อ่านของอะไรเนาะ
เออเออเออวอวอเหรอวะ
ขอดูอีกทีนะ
ถูกแล้วป่ะอืม
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ผิดผิดยังไงก็ผิด
ผิดเดี๋ยว
ต้องไปเรียนใหม่ภาษาไทยอ่ะเขาเขียน
โอ้ยมาเรียนแล้วกูมหนึ่งเทอมสองกูยังไม่ต่อเลย
เออ เดี๋ยว
จบแค่มหนึ่งเหรอ
ถามการกินทุกคนมมาจะมาสู่ก็สุนันนะ
มหนึ่ง เออคุยนะ เนอะถามเขาที่จบอะไรมา
ก็เนี่ยคำนี้แหละที่กู
แล้วจบอะไรมาเนี่ย
กูไปเรียน
จบอะไรมา
จบไป
สมจิตบอกเขาเลยลูก
พูด จบอะไรจบสงเคราะห์เลย
ไม่จบ ฮะ
อืม
เลยสงเคราะห์มากูไปเรียนเฉยๆกูจบสระบุรีหรอก
จบอะไรนะ
ไม่ได้เรียนพวกกูเป็นจุงไม่มาชุดตัว
อ๋อ
ไม่
ก่อน
โอเคเดี๋ยวนี้เขียนผิดนะ
เออ จบ
เดี๋ยวต้องศึกษาภาษาไทยใหม่นะเราอะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอเค